สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ผมมาทำพี่เอเดพี่การ์ดในหัวข้อที่ว่าทำอย่างไรให้การเงินของคุณไม่ติดขัด มาดูกันว่าไพ่ทาโร่จะสามารถแนะนำหรือบอกอะไรกับคุณได้บ้างในพลังงานของคุณทุกๆกองนะครับ มีไพ่ทุกคนได้เลือกสามกองด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อยากให้ทุกคนเพ่งสมาธิบนหน้าจอของคุณทุกคน แล้วก็เลือกสำรับไพ่ที่ดึงดูดเราที่สุด เชิญครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง มาดูกันว่าไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องของการเงิน ทำอย่างไรให้คุณไม่ติดขัดเรื่องการเงิน มาดูกันครับ ขออนุญาตวางของไว้ตำแหน่งนี้แล้วกัน โอเค อ่ะ ทำอย่างไรครับให้คนกองนี้ไม่ติดขัดเรื่องของการเงินนะ เรามาดูกันก่อนว่าคุณเลือกถูกกองมาขอเปิดสามใบรวมไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ใบนะครับ The Fool Five of Wands แปดดาบ แล้วก็ไพ่ Temperance นะครับ ในความรู้สึกของกลุ่มของผมจากไพ่ เซตนี้นะครับ คนกองนี้มีคนที่ทำงานอยู่ในระบบ ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ ทำงานอยู่ในที่ที่มีเงินเดือนประจำประจำ แล้วคุณเองอยากมาทำงานเป็นฟรีแลนซ์ อยากมาทำงานอิสระของตัวเอง แต่ยังไม่กล้า ยังกังวล ยังกลัว ยังรู้สึกว่าออกมาแล้วไม่มั่นคงแน่ๆ เป็นความรู้สึกแบบนี้กับพลังงานชุดนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นคนที่รักอิสระนะ ถ้าไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้อยากออกจากงานไปทำฟรีแลนซ์นะครับ นิสัยของคุณคือคุณเป็นคน เป็นตัวเองที่รักอิสระมากๆ เป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน freedom มากๆ แต่ต้องมาอยู่ในระบบ มาอยู่ในสิ่งที่กดดัน มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุณไม่เป็นตัวเองมากๆเลย และคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเหล่านี้หรือพลังงานเหล่านี้ให้มันดีขึ้นนะครับ พยายามจะปรับตัวเองให้เข้าที่เข้าทาง แต่ว่าพื้นฐานของคุณคุณเป็นคนรักอิสระมากๆ เป็นคนตามใจตัวเองชอบเที่ยวมากๆเลย ชอบหาความสุขให้กับตัวเองมากๆ ไม่ชอบความกดดัน นะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะ อืม บางคนเป็นนายคนแต่วางตัวสนิทกับลูกน้องก็มี สำหรับคนกองนี้นะครับ โอเค ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือตัวเลขที่เกี่ยวกับคุณนะจะมีเลขศูนย์นะครับแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมเมถุนตุลลัคนาราศีธนูนะครับ เลขสิบสี่เลขแปด เพิ่มเติมเนาะอืมโอเค มาดูกันว่าคนกองนี้นะครับทำอย่างไรให้คุณไม่ติดขัดเรื่องของการเงินไพ่ทาโร่จะบอกอะไรคุณได้นะครับ Seven of Swords นะครับ Ace of Pentacles Page of Pentacles คือไพ่อะ ไพ่ขึ้นถามเรื่องเงินไพ่ก็ขึ้นเหรียญ นะครับดีมาก Devil โอเค High Priestess นะครับ ผมชอบ High Priestess สำหรับนี้ แปดไม้ขยายเจ็ดดาบนะครับเจ็ดถ้วยขยายหนึ่งเหรียญ โอ้ The Sun นะครับ The Sun ขยาย Page of Pentacles สี่ดาบขยาย Devil นะครับ Six of Wands นะครับ ขยาย The World ใต้สำรับโอเคมีทั้งคำแนะนำมีทั้งวิธีการบนหน้าไพ่ชุดนี้นะครับ อบอกงี้ก่อนนะเจ็ดดาบกับแปดไม้เขาบอกว่าคนกองนี้เวลาจะทำยังไงให้ให้ไม่ขาดเรื่องเงินใช่ไหมเขาบอกว่า คุณอย่าหยุดที่จะตามหาช่องทางที่จะหาเงินได้ อย่าหยุดตามหาช่องทางที่เราจะสามารถสร้างโอกาสสร้างรายได้ของตัวเองได้และอย่าคิดว่าการทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราแบบ เขาเรียกอะไรสมมติว่าคุณมีมีทิศทางของการหาเงินหรือสร้างรายได้อยู่แค่สิบอ่าประมาณห้า ห้า ห้าที่ห้าทางห้าเส้นทาง เขาบอกว่า ในห้าทางนี้ไม่ได้มีแค่ห้าทางนี้นะที่คุณสามารถจะหาได้ไม่ได้มีแค่ลู่ทางนี้นะที่คุณจะสามารถดึงเงินเข้าหาคุณได้ และเขาบอกว่าหนึ่งเหรียญกับเจ็ดถ้วย ช่องทางทางโอกาสทางรายได้ที่มันจะเข้ามามันอยู่ในความคิดของคุณอยู่แล้ว มันอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่แล้วคุณรู้แหละว่ามันมาทางไหนและมันจะเริ่มทางไหนได้แต่แค่คุณยังไม่เริ่มเพราะคุณกลัวการเริ่มต้นเพราะคุณกลัวว่าถ้าคุณทำคุณจะไม่ได้ถ้าคุณเริ่มคุณอาจจะไม่มีสิ่งนั้นเข้ามา แค่คุณคิดลบมันก็มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ The Sun กับเด็กถือเหรียญคือ เมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจว่าคุณสามารถหาเงินได้ เงินทองจะไม่ขาดมือ ถ้าคุณเป็นพลังงานที่บวกมากๆ คุณคิดว่าพรุ่งนี้จะต้องมีคนเอาเงินให้คุณ พรุ่งนี้คุณจะได้โอกาสทางงานงานที่ดี คุณก็จะมีเงินและงานที่ดีเข้ามาด้วยพลังงานบวกๆของคุณที่คุณมี นะครับ Devil กับสี่ดาบไพ่บอกว่า อย่าสร้างภาระที่มันเหนี่ยวรั้งในระยะยาว เวลามีเงินมีทองเข้ามาเล็กน้อยอย่าใช้เงินกับความต้องการในระยะยาว เพราะมันจะทำให้คุณเป็นภาระที่มันทำให้คุณตึงจนทำอะไรไม่ได้นะครับ High Priestess กับไพ่ Six of Wands เขาบอกว่า ตัวตนของคุณบางคนที่มาเลือกกองนี้นะครับ คุณมีทักษะพิเศษ มีความรู้โน้ตฮาวพิเศษที่อยู่ในตัวของคุณอยู่แล้ว และคุณไม่ได้ใช้มันมานานมากแล้ว มีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดอยู่ในตัวของคุณ ที่มันสามารถสร้างประโยชน์ในเรื่องของงานและเงินได้กับคุณ The World ใต้สำรับคุณเป็นคนที่ มีพรสวรรค์บางอย่างติดตัว ที่สามารถสร้างรายได้ของคุณได้ ถ้าคุณหาความสวรรค์ของคุณเจอ คุณจะสามารถมีรายได้ไม่จบไม่สิ้นในตัวตนของคุณ ดังนั้นคำแนะนำทุกใบที่ไพ่ขึ้น คือคนกองนี้มีทางออกกับปัญหาเรื่องการเงินที่ติดขัด ดังนั้นถ้าคุณเชื่อในตัวเองและคุณเชื่อว่าเงินจะเข้ามาหาคุณ ยังไง คุณก็จะไม่ขัดสนเรื่องเงิน นะครับ ผมมั่นใจว่าพลังงานของตรงนี้ดี แต่ว่าคุณแค่เป็นคนที่มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะเพราะไพ่ Devil ออกมานะ แต่ว่าภายใต้ภาระค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันก็มีสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้ว และให้คุณทำมันเสมอๆมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าอ่านในพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็น คุณมีทั้ง High Priestess คุณมีทั้ง The World และ The Sun ไพ่สามใบนี้มันแปลว่าถ้าคุณทำสิ่งที่ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำให้สิ่งที่มันยาก ให้มันเข้าใจง่ายทำสิ่งที่มันลึกลับให้มันอยู่ในที่แจ้ง คุณจะสามารถหาเงินกับมันได้ ไม่รู้ keyword นี่หมายความว่าอะไรนะครับ แต่ลองคิดดูสมมติคุณทำ บ้านที่มืดให้สว่าง คุณทำที่ที่รกให้สวยอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้ เข้าใจไหมครับสำหรับคนกองนี้ keyword ที่ผมบอกได้เนาะโอเค มาดูไพ่ Angel Answer กันนะครับว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณ เทวดานางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณครับ อุ้ยโทษทีนะ <coughs> ใบแรกนะครับ no abundant เขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่ารางวัลแห่งเงินทองและโชคลาภอ่ะ มันอยู่ไกลตัวคุณ มันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณคิดว่าโชคลาภเงินทองรางวัลจะเป็นของคุณในไม่ช้า มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ มันแล้วแต่คุณว่าคุณจะคิดแบบไหน ถ้าคุณคิดบวกสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นเร็ว ถ้าคุณคิดลบพลังงานลบๆก็จะทำให้สิ่งที่บวกเข้ามาหาคุณช้ามากขึ้นนะครับ เพราะจริงๆแล้วมัน in the near of future ในอนาคตอันใกล้จะมี abundance หรือรางวัลของคุณอยู่นะครับ โอเค ขอหนึ่งใบกับไพ่ Message of Mermaid นะเห็นไหม waiting นะครับ ให้คุณรอสิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะได้รับโอกาสทางการงานการเงินที่ดีโชคลาภที่ดีมันจะเข้ามานะครับ โอเค พลังงานประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ หรือไพ่สรับสีดำกล่องนี้เนาะมาดูกันว่าโชคลาภทางการเงินหรือทำอย่างไร ให้ตัวของคุณไม่ติดขัดเรื่องการเงินไพ่ทาโร่ชุดนี้จะบอกอะไรคุณได้บ้างนะครับ ขอเช็คพลังงานสี่ใบแรกรวมไพ่ใต้สำรับว่าคุณเลือกไพ่ถูกกองหรือเปล่านะขออนุญาตเช็คพลังงานคนกองนี้นะครับสี่ใบรวมไพ่ใต้สำรับ แฮงแมนใบแรกนะครับ โอ้โหไพ่ชัดมากเลยว่าคุณมี คือตอนที่คุณเข้ามาฟังอ่ะการเงินของคุณอ่ะตึง ตึงแบบ คือมันมีเงินเข้ามาแล้วก็มันมีภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันรออยู่แล้วแล้วพอเข้ามามันก็จ่ายออกไปแล้วมันทำให้คุณคิดไปคิดมาคิดหาทางออกว่าคุณจะเอายังไงดีทำไมคิดแก้ไขเรื่องของการเงินตัวเองว่าทำยังไงให้มันแบบไม่รับมาจ่ายไปให้มันมีเงินเหลือเก็บบ้างอะไรแบบนี้นะครับแฮงแมนกับสองเหรียญนะ แล้วก็มีไพ่ Nine of Air คุณเหนื่อยกับการหามาแล้วใช้ไปตลอดเลยหามาแล้วก็หมดหามาแล้วก็หมดแต่คุณไม่รู้คุณจะแก้มันยังไงนะครับเพราะว่าทุกๆอย่างที่ที่มันหามาแล้วใช้ไปทั้งหมดอ่ะมันเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้กับคุณหรือพูดง่ายๆคือหนี้สินหรือสิ่งที่คุณมีมันล้วนแล้วแต่สร้างความสุขให้คุณอยู่ แต่ว่ามันก็สร้างความทุกข์ให้คุณด้วยในการหามาหามา หามาใช้หนี้อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าไพ่ Empress ใต้สำรับเนี่ยคุณจัดการมันได้ดี แต่คุณแค่อยากเปลี่ยนว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่านี้ เพราะคุณเหนื่อยนะครับ Empress ขึ้นใต้สำรับเนาะ เพราะคุณมีสิ่งที่ต้องปกป้องดูแลเยอะพอสมควรนะครับ โอเค ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ จะมีธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมกุมเมถุนตุล คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ แล้วก็ มีเลขสิบสอง เลขสอง เลขสาม ประมาณนี้ มาดูกันนะครับว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรกับคุณได้ในเรื่องของทำอย่างไรให้การเงินของคุณไม่ติดขัด มาดูกันนะ ใบแรกนะครับ สามเหรียญ โอ้โห มีเหตุผล กับการทำหรือไม่ทำและใช้หรือไม่ใช้ ทุกๆครั้งที่ใช้หรือไม่ใช้ ต้องมีเหตุผลลบล้างอย่างจริงจัง Justice กับสามเหรียญ ทำหรือไม่ทำใช้หรือไม่ใช้ต้องมีเหตุและผลอย่างชัดเจน มันมีที่มาของการติดขัดและมันมีที่มาของการไม่มีใช้ นี่คือคนกองนี้นะครับ Justice กับสามเหรียญ Knight of Earth สิบเหรียญ Emperor สามเหรียญขยายหนึ่งเหรียญ Judgment จริงๆไพ่ของคนกองนี้เขาบอกว่า ให้คุณทำรายรับรายจ่ายออกมาเป็นตารางแบบชัดเจน ไพ่ใบนี้นะไพ่ชัดนี้นะเพราะว่า Justice กับ Judgment ขึ้นมาชัดชนกันเลยเขียนออกมาให้ชัดเลยว่าคุณมีรับมีจ่ายมีอะไรเท่าไหร่และคุณดูว่าคุณควรตัดควรควรตัดควร manage ยังไงในสิ่งที่คุณใช้หรือไม่ใช้อะไรจำเป็นไม่จำเป็นคุณเขียนใส่กระดาษอันนี้เป็นกรที่เขียนว่าให้เขียนอย่างอย่างมีเหตุและผลและชัดเจนเป็นตัวอักษร ว่ารับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ ดูต่อว่าจะพูดอะไรนะครับ Queen of Earth แล้วคุณจะรู้ว่ารายรับที่คุณได้มากับความต้องการใช้ของคุณมันไม่เท่ากัน เนี่ย ไพ่มันขึ้นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่า Nine of Pentacles เนี่ยมันเป็นไพ่ของการเป็นไพ่เงินเดือนอะไพ่ของเงินที่มันเข้ามาเป็นก้อนเงินที่มันเข้ามาเป็นชิ้นแต่เข้ามาช้าแต่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว Queen of Pentacles คือความปรารถนามันมันสูงความต้องการใช้มันสูงมากมันทำให้สิ่งที่เข้ากับรับไม่เท่ากันดังนั้นเขาเลยให้เขียนออกมาต่อคนกองนี้นะครับ แล้วก็ไพ่สิบเหรียญ ขยายกับไพ่ หกถ้วยนะครับเขาบอกว่า อย่าหน้าใหญ่ใจโตคนของนี้นะสิบเหรียญกับหกถ้วยเนี่ยมันแปลว่าถ้าแม่พี่น้องเพื่อนคนรู้จักของคุณ ต้องให้คุณช่วยเหลือให้คุณออกให้เงินออกเงินให้ก่อนอะไรแบบนี้อย่าหน้าใหญ่ใจโตเพราะว่ามันจะทำให้ตัวของคุณรับภาระที่เป็นของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองดังนั้นอย่าหน้าใหญ่ใจโตช่วยเหลือใครถ้าเรายังตึงในเรื่องนี้อยู่ใจแข็งบ้าง นะครับหกถ้วยกับไพ่สิบเหรียญอย่าช่วยคนอื่นถ้าตัวเองยังลำบากอยู่นะ โอเค ขอไพ่ Emperor นะครับ โอ้โห Hermit ช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าคุณต้องจัดการเรื่องราวของคนอื่นเยอะๆหรือต้องรับผิดชอบความรู้สึกหรือการเงินของคนอื่นเยอะๆให้คุณหลีกหนีเลี่ยง ไม่ให้ตัวเองอยู่ในอยู่ในจุดที่คุณจะต้อง รับผิดชอบต้องรับต้องแบกไม่ว่าเรื่องอะไรของใครก็แล้วแต่คุณดู Page of Air สำหรับนี้ดิ มันคือการเมินหน้าหนีดังนั้นถ้าตอนนี้คุณจะดื้อบ้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวที่จะทำให้ตัวของคุณไม่ได้ไปข้องเกี่ยวของการต้องมีภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ overload ของคุณก็จะพาตัวเองเข้าไป นี่คือคำแนะนำของไพ่ของคุณนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีที่ไพ่บอกก็คือเขียนรายรับรายจ่ายออกมาให้ชัดเลย รับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ manage ออกมานะครับอย่าอย่าพยายามไปช่วยเหลือใครตัวเองจะลำบากเนาะแล้วก็ดูความต้องการของตัวเองกับสิ่งที่เข้ามาจริงๆว่ามันพอกันหรือไม่และมันจะทำให้คุณไม่ติดขัดเรื่องการเงินสำหรับคนกองนี้นะครับโอเคมาดูไพ่ Angel Answer ครับว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณขอสามใบนะ Don't stop นะครับ ไม่มีอะไรหยุดได้ ถ้าคำตอบมันอยู่ในตัวตนของคุณอยู่แล้วไม่มีอะไรหยุดได้ถ้าคุณไม่เลือกหยุดด้วยตัวคุณถ้าคุณไม่เลือกเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณ นะครับ เพราะทุกอย่างมันจะดีขึ้นถ้าคุณคิดและเอาไปปรับใช้นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะครับ ขอดูไพ่ Message of Mermaid หนึ่งใบนะ ทุกอย่างมันเป็นกฎของธรรมชาติไพ่ใบนี้นะครับเมื่อ เข้ามาน้อยใช้เยอะมันก็หมดแต่ถ้าเข้ามาน้อยใช้น้อยมันก็อยู่ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับโอเคพลังงานประมาณนี้เนาะสำหรับคนกองนี้ใครที่ชอบการอ่านไพ่ของช่องผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจผมมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายหรือกองที่สามไพ่ที่มี Wheel of Fortune เป็นสัญลักษณ์ดึงดูดตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าทำอย่างไรให้การเงินของคุณไม่ติดขัดไพ่จะบอกอะไรคุณได้บ้างขอเช็คพลังงานของคุณสักสี่ใบรวมไพ่ใต้สำรับถ้าสี่ใบนี้ไม่ตรงกับตัวตนของคุณลองเลือกของอื่นดูนะครับ โอเคมา เริ่มกันนะ ขออนุญาตเช็คพลังงานคนกองที่สามนะครับสี่ใบรวมไพ่ใต้สำรับว่าคุณเลือกถ้วยถูกกองหรือเปล่านะ Temperance นะครับ หนึ่งไม้ โอ้สองถ้วย ใต้สำรับเป็นไพ่คือไพ่บอกว่าคนกองนี้ พลังงานที่จับได้คือคุณมีการสังสรรค์พบเจอคนเยอะ ในทิศทางของการใช้เงินของคุณนะมีปาร์ตี้มีการสังสรรค์พบเจอกินข้าวกินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยบ่อย นะครับสามถ้วยสองถ้วยแล้ว Temperance คือเป็นช่วงเนี้ยเป็นช่วงนี้ที่คุณแบบ รับมาใช้ไปรับมาใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยไปแบบไปใช้เงินใช้ทองกับเพื่อนกับฝูงกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยเยอะพอสมควร นะครับหรือคุณไปลงทุนไปเริ่มทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบแล้วคุณติดทำมันเสมอๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จับได้นะครับแล้วก็ไพ่ Temperance กันหนึ่งไม้บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจหรือเริ่มต้นทำอะไรกับเพื่อนกับฝูงกับแฟนในเรื่องของการเริ่มต้นนะครับเป็นไปได้สำหรับไพ่ชุดนี้นะ มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณจะมีสามนะครับสอง หนึ่งอืม เลขเรียงเลยนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สิบสี่ นะเลขวังกรเลยคนกองนี้นะครับ พลังงานที่จับได้สำหรับคนกองนี้เนาะ มันมีเหตุทางการใช้ในเรื่องของการลงทุนเรื่องเพื่อนเรื่องฝูงเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการลงทุนในธุรกิจก็มีแต่ผมมาดูกันว่าเราทำยังไงให้การเงินของคนกองนี้ไม่ติดขัดนะครับลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณจะมีธนูนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะโอเค ขอคำแนะนำนะครับคนกองนี้ทำอย่างไรให้การเงินของคนกองที่สามไม่ติดขัดมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะครับสองดาบผมออกมาเองนะใบนี้นะ เพจอวานนะครับ จริงๆมันเป็นไพ่ของการปฏิเสธสองใบเนี้ย สี่ไม้ Nine of Cups Lover ขอเปิดให้ครบก่อนนะผมจะพูดให้ฟัง สองดาบเจ็ดดาบไม่ต้องบอกให้ใครรับรู้ว่าคุณน่ะ ทำอะไรหมายความว่า ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ว่าคุณติดอะไรมีภาระอะไรหรือแบบต้องทำอะไรสามสี่ห้าหก ถ้าคุณปฏิเสธอะไรใครได้ที่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเสียเงินเสียทองหรือไปเสียเงินตรงนั้นให้ปฏิเสธเลยโดยที่คุณไม่ต้องบอกว่าคุณติดอะไรจริงๆ หรือแบบมีภาระอะไรจริงๆเจ็ดดาบนะครับไม่ต้องเปิดเผยความลับที่คุณมีทั้งหมดให้ใครได้รู้ในเรื่องของการปฏิเสธนะคนกองนี้นะครับ Page of Wands หนึ่งดาบคุณต้องชัดเจนในคำพูดชัดเจนในความรู้สึกตัวเองแล้วก็เป็นคนที่พูดตรงๆแบบที่ว่า ปฏิเสธได้จริงๆเป็นไม่ไม่แบ่งรับแบ่งสู้สำหรับการปฏิเสธในเรื่องของการไม่ใช้เงินเพราะไพ่คนกองนี้คือคุณจะเสียเงินเพราะคนรอบตัวเพื่อนฝูงแฟนอะไรแบบนี้ โดยโดยที่คุณปฏิเสธได้แต่คุณแค่ไม่กล้าคุณเป็นคนแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ แล้วก็ไพ่สี่ไม้ สี่ไม้หนึ่งไม้เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนกองนี้มีหนึ่งไม้หนึ่งดาบหนึ่งไม้หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม้หนึ่งดาบขึ้นเนี่ยมันแปลว่าคุณสามารถหาทางออกในเรื่องของการเงินได้โดยการที่คุณเริ่มต้นทำอะไรที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วและทำให้มันมั่นคงเรื่อยๆ นะครับมีการทำอะไรที่มันดีอยู่แล้วนะทำให้มันจริงจังมั่นคงเรื่อยๆถ้าคุณจะเสียเวลาเสียเงินให้เสียกับความมั่นคงในสิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้วในการต่อยอดต่อโอกาสธุรกิจบางอย่างนะครับขอ Nine of Cups หน่อย สี่ดาบ ถ้าไพ่มันขึ้นว่าถ้าใครมาชักชวน ให้คุณ dead air คนเหล่านั้น ถ้าใครมาชักชวนมาพาคุณไปไหนให้คุณเสียเงินเสียทองหรือมีช่องทางให้คุณต้องเสียเงินคุณ dead air จากคนเหล่านั้นบ้างปลีกวิเวกออกมาบ้าง นะครับมาทำให้คุณประหยัดเงินได้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เออคนตรงนี้ติดเพื่อนแน่เลยนะ ขอไพ่หกถ้วยหน่อย The Lover ขยายกับไพ่สองไม้ ได้สำหรับเป็นไพ่ Devil ไพ่ Devil นะครับดังนั้นเขาบอกว่าที่ไพ่ตรงนี้แนะนำเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดวงของคนกองนี้มันถึงจุดที่ดาวพระราหูดาวมฤตยูดูดซับหรือค้นทรัพย์ มันก็เลยพบเจอเพื่อนฝูงนั่นนู่นนี่เยอะแยะไปหมดถ้าคุณเลือกได้ก็คือคุณต้องปลีกวิเวกด้วยตัวคุณเองเพราะจริงๆแล้วไพ่สองไม้กับ Lover เนี่ยคุณเลือกสิ่งที่คุณควรทำได้ คุณเลือกสิ่งที่คุณควรหยุดได้ สำหรับคนคนนี้ในเรื่องของการเงินที่ทำยังไงไม่ให้ติดขัดนะครับแต่ล้วนๆแล้วจะเป็นการปฏิเสธคนที่จะเข้ามาพลังงานที่จะเข้ามาค้นทรัพย์คุณเพราะการค้นทรัพย์ของคุณที่จะเกิดขึ้นคือมาจากเพื่อนมาจากคนรู้จักมาจากคนรอบตัวเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ที่จะมาค้นทรัพย์คุณไปดังนั้นระวัง นะครับ ระวังแล้วก็ลงทุนหรือ take เวลา take time กับสิ่งที่สามารถต่อยอดอนาคตต่อยอดการเงินได้พอ อะไรที่มันไม่สำคัญตัดออกไปก่อนในช่วงนี้นะครับ นี่คือทิศทางคนกองที่สามนะ โอเค ขอไพ่ Angel Answer นะครับ เทวดานางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณสามใบนะ Not the not the right time นะครับ มันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะไปพบไปเจอคนอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณพบเจอคนอื่นแล้วเนี่ยมาทำให้พลังหรือความสุขของคุณหายไปนะครับ การเงินของคุณติดขัดเท่านั้นเองเนาะ โอเค ขออีกใบหนึ่งนะครับ Message of Mermaid จะบอกอะไร ความลึกลับ มันอยู่ในจุดที่คุณจะต้องซ่อนเนื้อซ่อนตัวบ้างแล้วตอนนี้ ต้องปลีกวิเวกผมบอกแล้วนะคุณปลีกวิเวก My stay เนี่ยแปลว่าคุณจะต้องอยู่ในที่ของคุณ อยู่ในจุดที่คุณไม่เดือดร้อนคนอื่นและตัวเอง ดังนั้นอยู่ในจุดที่เป็น hermit สำหรับไพ่ทาโร่คือจำศีลนะครับ เก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อไม่ต้องพาตัวเองไปใช้เงินใช้ทองเพื่อตัวเองติดขัดเท่านั้นเองเนาะโอเค พลังงานประมาณนี้สำหรับคนกองที่สามสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ